Ocean ครับเพื่อนๆ Ocean Protocol นะฮะ Decentralized Data as an Asset นะครับ หลายคนบอก Ocean คือ เอ ไอ หรือเปล่าพี่ มันไม่ใช่ เอ ไอ แบบตรงๆ แต่ว่าการที่ เอ ไอ จะโตได้ มันต้องการ Data ถูกไหม มันต้องการ Data แล้ว Data on Chain ที่มันเหมาะสมกับ เอ ไอ มันไม่มีนะมันเรามี Oracle อย่าง Chainlink แต่มันก็ยังไม่ใช่ Data ที่มันเหมาะสมกับการ feed ให้ เอ ไอ เรียนรู้นะฮะ เพราะฉะนั้น Ocean Protocol ทำ part นั้นฮะ เรื่องของการ data service นะฮะ ก็เรียกว่า feed data ให้ว่างั้นเถอะ ถ้าอีกหน่อยใครจะทำโปรเจกต์อะไร ใครจะทำโปรเจกต์อะไรเกี่ยว เอ ไอ คุณต้องการ Data ใช่ไหมเออ Ocean ยินดี feed ให้นะ โดยที่การ feed ครั้งนี้จะเป็นการ feed on chain นะ ไม่ใช่ feed แบบตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ผ่าน อี อาร์ ซี ยี่สิบ asset อะไรก็ว่าไปนะอืมประมาณนั้นใช้เหรียญ Ocean ในการทำนะครับอืมงั้นอันนี้ก็กาวๆไว้ให้ดูเฉยๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่แปลกที่หลายคนมองว่าเอ่อถ้า เอ ไอ มาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ Data Data ก็ Ocean เพราะฉะนั้น Ocean ก็ดีดขึ้นค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะอันนี้ก็ how does it work ก็คงไม่ได้ลง detail มากมายนะครับ เอาเป็นว่าอธิบายหลักการคร่าวๆแบบนี้แล้วกัน จะได้เข้าใจภาพว่ามันเป็น เอ ไอ แบบไหนนะ อย่างน้อยทุกคนก็ไม่ใช่ท่องแต่ว่าเหรียญ เอ ไอ เหรียญ เอ ไอ แต่มันมันคือ เอ ไอ แบบไหนแค่นั้นเองอืม